ทุกคนดูความแสบของปายปายโอริโอเร็วมาก ไวมากจ้า คว้าเก็บ ก้มลงเก็บมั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 บ คือแบบ เสร็จ เอาสิคนโก้ คือ จบจ้าจบแล้ว ไม่มีแล้วทำเนียนด้วยนะทุกคน นางเนียน เนียนมากไอ้เรื่องนี้คือแบบ ไอ้เรื่องเก็บเงินเนี่ยปายเนียนจ้ะ เนียนมาก แสบสุดพอๆกันแหละ ทันกันดี พอๆกันจ้ะสองแสบ เห็นนางนิ่งๆเนี่ยคือแบบไม่ธรรมดานะจ๊ะ นี่พับใส่กระเป๋าเลย เป็นไงล่ะ เอาสิ เอาสิ ทำเป็นเนียนด้วยนะ เต้นไปเลยจ้า เต้นไปเลย แสบมากทุกคน แบบนี้ทั้งคอนจ้ะ บอกเลย ความน่ารักของพวกเขาอ่ะ ทันกันจริงๆ
พอเอกก่อน เล่นไปเด้อ ที่ไหนก่อน เมื่อนี้ธนดลสิมาขับกล่อมผลงานเพลง ห้อยกอด ห้อยกอดอีหยังก็ฮึ ผลงานเพลงห้อยกอดผู้ยอดรวย เชิญเอฟซีสาวสวย มาช่วย ฟังกันหลายๆมาช่วย ฟังกันเด้อ สายลมตอนผู้ดังตามสายลมตอนผู้ดังตามกับผู้ขามบานไอ้น้องดังเสียงเอิญสั่งยังลมหยัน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 ได้ยินเอิญแน่บ่น้องที่มารอน้องใจเอิญเอาโปรดรับเอาไปด้วยใจคนหนึ่งในความคิดถึงมีกันไว้ความคิดถึงมีกันไว้ พอใจหรือยังสาวจัน หรือปัญหาชายคนใหม่ ห้อยหัวชวนให้สงสารความรักท้องน้ำปลาใหญ่ ใครเห็นเขาก็สร้างเรื่องนำ นอนนำเขาก็สร้างหัวใจกระจังบ่พ่อจำนี่เนาะจำนี่แล้วก็ลงไปจากก่อนน้ำบ่เป็นละมันที่เดือดร้อนเดือดร้อนที่เดือดร้อนเดือดร้อนอยู่ยอดพอใส่ขันด้วยลำกระลำเปิดผู้ไทยสนุกสบายทักใจจริงๆลำสอนลำสิง แห่งมักละอาย สาวรุ่นใหม่เพื่อนหัวใจสตรีแต่ลูกอีสานตัวจริงคืออายเป็นหญิงขนองลำ เสียแค่แนวใจอันเหงาลองกอง ติดกันไงง้องเมื่อเสียงกลองกระหน่ำซุปเปอร์สตาร์ดาหมอลำเป็นแฟนประจำสาวหมอลำยาปูน ฉันภูมิใจ โอ๊ยตำเลยวะตำหมดตำหมดตำหมด
สามชาสามชาบ่สามชาบ่
เอา
สามชาอ่อนๆบ่
สามชานอน พี่ไทยที่ไหนสามชาพี่ไทยอันเดียวนี่ กูว่าหลุดแล้วสิเราไม่ได้ดิ เอาไปสามชาเลยไป ผู้ไหน แม่ไหน แม่
เจออยู่บ้านหลังโตอันโออาฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนกันหนูเจอต้องเรียนทักยุงได้เป็นครูช่างดูสมองเสียจริงเราเจอไปเรียนฉันไปนาเหมือนนาเศร้าบ้านเรือนเรานับมันห่างต่างสักทีอนาคตของน้องต้องมีส่วนตัวพี่ของคนคนทำนาเรื่องใจลาใจลาเองน้องก็คู่มันตาไล่ให้ยาวคิดก่อนนะแต่กี่เขาเป็นผู้ตาโตไอ้หักเลี้ยงดูบ่สตอนนี้คนงามแต่เธอเอาเกินมา มองแม่มีคน น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้าไม่อาจโทษคนว่าสนาเอามันอีกาสวดน้องนาหงทองหนังมองแนบมีคนใหม่น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้าไม่อยากโทษคนว่าสนาเอามันอีกาสวดน้องนาหงทองคำเติม